อายนัดน้องมา คอยท่า ข้างหนองบัวแดง แต่เศร้าหอดแลง ถ้าอายก็บ่เห็นมา จีตัวเจงหาย น้ออายบ่าวกุมภาวา จีตัวนัดน้องให้มา ถ้าอายข้างหนองบัวแดง จัด <laughs> วัดเด้พี่น้อง เอฟ ซี ไทยบ้านทยมทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลพี่น้องเนาะอืมหรือว่าจะเป็นพี่น้องทั้งต่างประเทศพี่น้องเนาะ ไทยบ้านทยมก็ขอสวัสดีทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืม เอาเป็นเพลงใหม่พี่น้องนะไทยบ้านทยมเขียนขึ้นมาใหม่พี่น้องนะเออ ชื่อเพลงว่า สาวหนองหานสาวหนองหานน้อยค่อยอ้ายพี่น้องนะชื่อเพลงว่าสาวหนองหานน้อยค่อยอ้ายพี่น้อง <laughs> คันที่ว่าว่า หนองหานน้อย หลายๆคนที่บ่ฮู้จักพี่น้องนะอืมหลายๆคนที่บ่ฮู้จักคำว่า หนองหานน้อยนี่มันอยู่ไสน้อแม่นบ่พี่น้องเอออาจหลายคนอาจสิสงสัยพี่น้อง ส่วนหลายที่ฮู้มันเป็น มันเป็นภาษา คนท้องถิ่นสิฮู้ฮู้ฮู้พี่น้องนะแต่ว่าคนรอบนอกสิบ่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 ใครฮู้พี่น้องนะหนองหานน้อยนะส่วนหลายคนที่ฮู้จักหนองหานใหญ่คือสกลนครพุ่นพี่น้องนะ แต่หนองหานน้อยนี่ อยู่อำเภอกุมภาวาพี่น้องนะเออคนส่วนหลายสิบ่ฮู้จักพี่น้องอืม แต่ว่าถ้า บอกว่า ทะเลบัวแดงพี่น้องอืมคนส่วนหลายที่ฮ้องว่าอ๋อแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เออตอนนี้เพิ่นเอิ้นว่าทะเลบัวแดงพี่น้องนะอืมทะเลบัวแดงพี่น้องนะทะเลบัวแดงที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพี่น้อง ของจังหวัดอุดรแลนด์มาร์คแห่งใหม่ละพี่น้องก็บ่ใหม่ละพี่น้องก็หลายปีแล้วละนะที่เพิ่นเปิดตัวมาแต่ก็ แต่ก็ยังน่าเที่ยวพี่น้องน่าเที่ยวน่าไปสัมผัสนะพี่น้องโอ้ยน่าน่าไปสัมผัสอีดีพี่น้องนะ โดยเฉพาะพี่น้อง ช่วงเดือนตุลาเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำขอแนะนำ เอฟ ซี เลยพี่น้องนะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากไปเที่ยวพี่น้องแนะนำไปช่วงเดือนตุลาพี่น้อง มันจะได้บรรยากาศได้พี่น้องนะ <laughs> เพราะว่าช่วงเดือนตุลามันจะเข้าหน้าหนาวพอดีได้พี่น้องเออ ตอนเช้าๆพี่น้องมันจะมีหมอกบางๆพี่น้องโอ้ยว่าที่เขาเขานั่งเรือไปอยู่กลางพี่น้องนะ มันจะล้อมรอบไปด้วยดงดอกบัวพี่น้องโอ้ย ได้กินบัวพี่น้องได้กินบัวหอมๆพี่น้องนะกินบัวอ่อนๆพี่น้องโอ้ยนะบรรยากาศดีดีพี่น้องนะอืม นั่งอยู่กลางดงดอกบัวพี่น้องเบิ้งนกไอ้นกกวักนกตูมไล่หยอกกันพี่น้องโอ้ยมันได้บรรยากาศพี่น้อง มีเงินล้านก็ซื้อบ่ได้พี่น้องความสุขเนาะ <laughs> อีดีเด้พี่น้องเด้อคันบ่เคยไปสัมผัสไปลองสัมผัสเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดได้มีโอกาสไปเที่ยวพี่น้องเนาะอำเภอกุมภาวาพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวเบิ่งพี่น้องเนาะนะ ทะเลบัวแดงพี่น้องเออบอกมาเลยทะเลบัวแดงนะเออ คันว่าหนองหานน้อยนั่น ก็สิฮู้จักแต่คนในรอบพื้นที่นั่นแหละพี่น้องนะเพิ่นสิเอิ้นแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นว่าหนองหานน้อยพี่น้องนะ เออซึ่งเป็นตำนาน ผาแดงนางไอเออเกิดอยู่หันนะพี่น้อง <laughs> ผาแดงนางไอกับตำนานนะ เป็นตำนานเกิดขึ้นมาจากหนองบัวนี่แหละพี่น้องหนองบัวแดงนี่แหละอืมนะ แล้วก็ เนื้อที่พี่น้องห้วยเนื้อที่โดยประมาณก็จะบ่เป็นเกือบ สองหมื่น ไร่พุ่นติพี่น้องเออบ่มันแคบๆเด้พี่น้องเออนะ สองหมื่น ไร่นี่โหบ่แคบพี่น้องนะเลี้ยวไปนี่สุดสายหูสายตาพี่น้องนะถึงแดงมีแต่บัวแดงพี่น้องโอ้ยงาม เด้อพี่น้องกะ กะขอเชิญนะพี่น้องเด้อขอเชิญคนที่บ่ทันได้ไปสัมผัสเนาะถ้ามีถ้ามีโอกาสผ่านไปพี่น้องนะแวะไปสัมผัสเบิ่งนะพี่น้องเด้อ <laughs> อยากให้พี่น้องแวะไปสัมผัสเบิ่งนะอืมไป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 สัมผัสเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะ โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาไปนี่พี่น้องโอ้ย บรรยากาศหนาวๆอากาศเย็นๆจังน้อยพี่น้องเอ้ยตอนเช้ามาที่มีอายน้ำพี่น้องอายน้ำมาแล้วก็หมอกบางๆโอ้น่าเที่ยวพี่น้องน่าน่าเที่ยว <laughs> อืม เอาพี่น้อง จบจากทะเลบัวแดงแล้วพี่น้อง <laughs> มาเว้าเรื่องน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เขาจะมาเว้าเรื่องน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่าอืม แต่ก่อนก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่พี่น้องนะหลายๆคนก็บอกว่า ช่อง YouTube ที่เขามาเชียร์น้องคำหล้าน่ะเออ เขามาหวังเอาผลประโยชน์บ่อิหยังบ่แม่นบ่พี่น้องอันนี้มันอยากให้พี่น้องมองไปจุดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ จุดคำว่าน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่านั่นน่ะพี่น้องนะ มันย้อนย้อนกันพี่น้อง <laughs> เออน้ำเพิงเรือเสือกับเพิงป่าพี่น้องนะ ถ้ามีแต่น้ำบ่มีเรือมันก็เป็นเบื้องว่างอืม แต่ถ้ามีแต่เรือบ่มีน้ำมันก็บ่สามารถไปได้พี่น้องนะเออคือมีแต่ปลานั่นนะพี่น้องถ้ามีแต่ปลาบ่มีเสือ มันก็บ่น่ากลัวพี่น้อง แป๊บเดียวป่าไม้ก็หมดพี่น้องนะเพราะว่าคนมันบ่มีผู้มันบ่มีคนบ่คนบ่ย้านแม่นบ่ล่ะถ้าป่าไม้มีเสือ ป่าไม้ก็ยังสิคงอยู่แม่นบ่ล่ะเพราะว่าคนย้านเสือบ่มีผู้ใดกล้าเข้าไปตัดเอ้ยนั่นล่ะพี่น้องโบราณเพิ่นจังว่าน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่านะอืม โดยเฉพาะ โลกปัจจุบันนี่พี่น้องนะ เฮาสิบ่ได้ปฏิเสธบ่ได้เลยพี่น้องนะปฏิเสธบ่ได้นั่นก็คือสื่อ สื่อโฆษณา อืมสื่อโฆษณาพี่น้องสื่อโฆษณา พี่น้องที่สังเกตเห็นหลายๆแม่นบ่เวลาพี่น้องขับรถขับลาหรือว่าขี่รถขี่หยังไปตามถนนหนทางแม่นบ่ อืม พี่น้องเห็นป้ายโฆษณาหลายๆอย่างแม่นบ่พี่น้องเออสินค้าหลายๆตัวเออเขาเจ้าจะไปติดป้ายโฆษณา ทั้งๆที่สินค้าแบรนด์บางแบรนด์นะพี่น้อง เขาเจ้าจ้างฮอดโทรทัศน์ โฆษณาแม่นบ่เออแต่เป็นหยังเขาเจ้าคือยังไปติดป้ายอีกพี่น้อง เป็นหยังคือยังไปติดป้ายติดหยังอีกอืมเบิ่งดู นั่นคือสื่อโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเออนั่นคือโซโซคือคือสื่อโฆษณาอืมผู้ใดโปรโมทหลาย ผู้ใดสื่ออยู่ในมือหลายผู้นั้นได้เปรียบพี่น้องโลกปัจจุบันแห่งแห่งแน่นอนเลยพี่น้องนะ โลกปัจจุบันแห่งแน่นอนถ้าผู้ใด นักร้องหรือว่าสินค้าแบรนด์ใด ถ้ามีช่อง YouTube เป็นพันธมิตรหรือว่ามี YouTube อยู่ในมือน่ะเออมีพันธมิตรเป็น YouTube น่ะ ได้เปรียบพี่น้องอ้าวอันนี้บอกตรงๆพี่น้องได้เปรียบนะ เพราะว่าโลกปัจจุบันพี่น้อง คนที่เสพ เสพสิ่งบันเทิงนะ จากโทรศัพท์หลายกว่าโทรทัศน์พี่น้องอืม เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวพี่น้อง อืมโทรศัพท์มันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราสามารถหยิบจับขึ้นมาเบิ่งเวลาใดก็ได้แม่นบ่ล่ะ ซึ่งมันต่างจากโทรทัศน์แม่นบ่ล่ะเออ นั่นล่ะพี่น้องนะ สื่อที่ได้เปรียบที่สุดในตอนนี้ก็คือสื่อโดยเฉพาะ YouTube พี่น้อง <laughs> โดยเฉพาะช่อง YouTube ต่างๆอืม พี่น้องพอสังเกตบ้างบ่เอาเป็นหยัง เป็นหยังเวลาช่อง YouTube เวลาเขาผ่านกฎผ่านเกณฑ์เราเป็นหยังจังมีโฆษณาลงมาแม่นบ่ล่ะทั้งๆที่ที่เขาอยากลงโฆษณาให้ที่ตายพี่น้องทั้งๆที่บ่ผ่านกฎก็ตามพี่น้องนะ <laughs> อืมเพราะว่าคนเสพ สิ่งบันเทิงตัวมือนี่จาก เออโทรโทรศัพท์ <laughs> นะ สินค้าแบรนด์ต่างๆนี่ ซุมื้อนี่มากวางอยู่ในโทรศัพท์มาแล้วพี่น้องเออนั่นล่ะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องเข้าใจพี่น้องนะ <laughs> มันก็น้ำพึ่งเรือเสือเพิงปลาคือผมว่านั่นแหละพี่น้องนะเออต่างคนต่างย้อนหยวนกันไปได้น้ำกันไป แล้วแต่ว่ามันจะแตกต่างวิธีการโฆษณา แม่นบ่ล่ะ วิธีการโฆษณาแต่ละช่อง แต่ละช่องแต่ละช่องมันบ่คือกันพี่น้องอืม มันบ่คือกันเพราะว่า แล้วแต่เทคนิคของไผของมันเนาะสิดึงดูด เอฟ ซี เขามาเบิ่งได้บ่แม่นบ่ล่ะพี่น้องเออ <laughs> แต่ว่าขอให้ฮู้ว่ามันล้วนแล้วแต่มันเป็นประโยชน์นะพี่น้องเออล้วนแล้วแต่มันประโยชน์นะ อืมมันดีแล้วพี่น้องว่ามันดีแล้วบ่ได้จ้างคือสื่อโฆษณาน่ะ <laughs> นี่เลยพี่น้องนะอืม ถ้ามีช่อง YouTube มาโฆษณาให้มันดีบ่แห้งแล้วนะอีหลี เออถ้าเป็นสมัยก่อนนะพี่น้องโอ้ยเกิดยากเอ้ยอีหลีพี่น้องนะ อืมเกิดยากสมัยก่อนที่บ่มีช่อง YouTube นะนักร้องโน่นนี่ตอนนั้นตอนนึงเกิดยากพี่น้องเออ เพราะว่ามัน มันได้จ้างเออบ่แม้แต่สถานีวิทยุสมัยก่อนนะพี่น้องนะเออบางเที่ยเนี่ยไปจ้างเขาเจ้าเปิดให้เพลงให้ก็มีแม่นบ่ล่ะเออสมัยนี้มันดีแล้วพี่น้อง <laughs> มันดีแล้วนะมันดีแล้วอืมที่มีช่อง YouTube นะ โดยเฉพาะคนที่มีอาชีพเป็นนักร้องเป็นหมอร้องหมอลำวงดนตรีพี่น้องนะอืม เออที่มีช่อง YouTube เขามาสนับสนุนนะพี่น้องนะ แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละพี่น้อง บางช่อง YouTube บางช่องก็ก็บ่มีจรรยาบรรณบ่ตรงๆพี่น้องนะเออมาให้มาด่ามาว่ามาติเออมาทำลายแบบนั้นก็มีพี่น้องนะมันก็มีทั้งบวกมีทั้งลบมาละพี่น้องนะ YouTube มันก็มีทั้งบวกทั้งลบนะ เออมันมีทั้งบวกทั้งลบเนาะพี่น้องก็ให้เรียกสรรเบิ่งเอาเนาะ <laughs> อืม เอ้าพี่น้อง คือว่าน้องคำหล้าเขาสิไปอัดแผ่นเมื่อใดพี่น้องอัดเสียงเมื่อใด <laughs> นะอืมนะ โอ้ยอยากฟังนะพี่น้องเนาะอยากฟังเพลงใหม่น้องคำหล้านะอืมสิคอดไม่เมื่อใดเนาะนะ คอดออกมาจังเชียร์ซอยกันพี่น้องเนาะเออนะ เอาให้มัน เอาได้ซ้ำไหนก็ดีหมดละพี่น้องนะแต่ว่าเฮาก็อยากฟังพี่น้องนะ คันน้องปล่อยมาให้น้อง ปล่อยมาเบื่อใดเขาก็จังได้จังชอยเชียร์พี่น้องเนาะ <laughs> ตอนนี้เขาก็ลุ้นไปก่อนพี่น้องลุ้นไปก่อนเนาะอืม เอฟ ซี คำหล้าต้องได้ลุ้นพี่น้อง เอฟ ซี คำหล้าต้องได้ลุ้น <laughs> ถ้าบ่ได้ลุ้นว่าเป็น เอฟ ซี คำหล้าพี่น้อง <laughs> ลุ้นมาแต่มือแรกแล้วจะมาฮอดมือนี้นะอืมต้องระทึกใจพี่น้องต้องระทึกใจต้องระทึกใจนะอืมต้องระทึกใจ <laughs> มันจัง มันจังเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้เฮาคนบ่ง่วงพี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันตื่นเต้นอยู่บ่เซานะเฮ็ดให้ตื่นเต้นบ่เซาเออ นะก็ เอาก็เป็นกำลังใจให้เนาะกำลังใจให้น้องคำหล้าเฮานะก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะเออให้ลุล่วงก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะ <laughs> อืมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะเออ ซึ่งผ่านๆมาเอาน้องคือไปทำบุญทำทานอยู่นะพี่น้องเนาะอืมเขาวัดเขาว่าเอาเวลาว่างเอาอย่าลืมทำบุญหลายๆอีหล่ะเนาะเพราะว่าเฮามัน เจ้ากรรมนายเวรเฮามันหลาย <laughs> เจ้ากรรมนายเวรเฮามันหลายเด้อให้เฮาทำบุญทำทานให้เขานะ <laughs> นะแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลไปเขาเนาะเอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าแต่เจ็บอย่าแต่จนพี่น้องก็ขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาพี่น้องเนาะเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องนะที่สำคัญพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อเอาฝากไปซับคาซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมให้น้ำแน่พี่น้องเนาะเออก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบใจทุกๆคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆการติดตามเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไปพ้อกันไหมพี่น้องจังไปพ้อกันไหม สวัสดีครับพ้อกันไหมนะพี่น้องเด้อ